ร้านKawip Shopมีบริการ แมพ ต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า วี สี่ มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมเนี่ยอย่าลืมทักเพจด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยมันก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนดูว่าอยู่กันใน Error Zone ทุย Error Zone เช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนมาฟาร์มของกันนะครับผมทั้งสองฝ่ายเลยนะ โอเคพูดมากทำแพงละมาก่อนไปดูกันนะ เรามาดูอาชีพใหม่กันก่อนละกัน ก็นะฮะอาชีพใหม่เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมที่กวาดนะครับนี่เลย กวาดขยะเอาไปขายแล้วก็ก็กวาดไปเรื่อยแล้วก็เอามาขายตรงนี้นะวิธีการขายก็เก็บใส่กระเป๋าก่อนนะครับ มันถือตรงนี้ไม่ได้นะช่องช่องนี้ไม่ได้ต้องใส่กระเป๋าแล้วก็ trade ครับเอาไป trade sell ไปเลยนะครับนี่ได้ตังค์สามสิบบาทนะครับบอกเลยว่าได้ค่าความดีค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้นะครับ แบบสายคนดียิ้มเลยอ่ะเนี่ยได้ทั้งสามสิบเลยนะเว้ยที่เป็นโคตรเยอะเลยอ่าประมาณนี้นะเหล่าอาชีพใหม่นะครับคุณดู เดี๋ยวเก็บไปสิ เอาเฮ้ย เก็บ อืมเนี่ยประมาณนี้อาชีพใหม่นะ โอเคมา เรามาดูวิธีการฟาร์มของกันละกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ฟาร์มได้สักพักแล้วก็ ผมขายแค่สามดาวอ่ะ เออขายแค่ลูกที่สามอ่ะ ดูดิ ไม่หมดแล้วเว้ย ขายแค่สามอ่ะ แม่งโคตรเซ็งเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ดูก่อนว่าจะไลฟ์หรือเปล่า ถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์เกมนี้นั่งนั่งแบบนั่งนั่งทำโกคูอะนะ ทำก่อนละกันนะ ไลฟ์ค่อยว่ากัน วันนี้ก็อาจจะไลฟ์แต่น่าจะเย็นๆหน่อยนะ อืม มั้ง โอเค ก็นะครับวิธีการฟาร์มไอเทมเนี่ยวิธีแรกเลยนะครับ ใช้ ไอ ดี ไก่ปั๊มเอานะ ใครที่มี ไอ ดี ไก่เยอะนะครับ สามารถใช้ปั๊มได้เพราะว่าโค้ดเนี่ยก็ได้ตังค์ทั้งหมดประมาณหมื่นนะ ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ใช้ ห้าพัน ในการสุ่มก็เราก็จะได้ทั้งหมดสองไอเทมเลยนะครับผมก็สุ่มไปนะ ใครมี ไอ ดี เยอะก็ก็ดีไปนะครับ อันนี้คือวิธีง่ายๆการรี ไอ ดี หานะ แล้วก็เอามาเทให้ตัวหลักนะครับ แค่นี้แหละนะครับผมผมวิธีที่สองก็คือเดินหาครับ ใช่ครับเดินหา จุดเกิดเนี่ยมันเยอะมากนะครับ เยอะแบบเยอะมากๆนะ <laughs> ก็จุดเกิดเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดตรงนี้ด้วย นี่หน้าหน้าหน้าคาเฟ่นะ แล้วก็ตรงปั๊มนะครับ ต้นไม้สีต้นตรงนั้นก็มีนะ แล้วก็พวกในโรงเรียนก็มีเหมือนกันนะ ห้องเรียนทุกห้องแล้วก็หลังต้นไม้ตรงนี้นะครับ นี่มีมี แต่ว่าตรงบ้านเนี่ยผมไม่เคยเจอนะเนี่ยบ้านเนี่ยผมไม่เคยเจอเลย ตรงถังขยะก็มีนะ คือค่อนข้างแบบค่อนข้างเกิดทั่วนะ แต่วัดผมก็ไม่เคยเจอนะ เออวัดหน้าตัดได้ว่าไม่เคยเจอเลยวัดนะครับ เอาเลยลืมเข้าห้องน้ำ เฮ้ลืมเข้าห้องน้ำเบลอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง ก็นะครับผมไปที่เอ่อมันจะเกิดทุกห้าทีนะ แล้วก็สองนาทีหายนะ ใครที่จะวนหานี่ก็เอ่อผม อืม เอาตามตรงนะ เกมมันยังไม่ได้แบบว่ามีเวลาขึ้นให้ตรงนี้เราก็ต้องแบบต้องดูเวลาเองนะครับผม ห้าทีวิ่งมาหาห้าทีวิ่งหาก็ได้นะแต่ระหว่างนี้ก็ เอ่อใครที่เป็นสายโจรก็ไปนั่งแบบทุบ ทุบตู้รอแล้วกันนะได้ตังค์เหมือนกันนะครับได้ตังค์เยอะด้วยนะทุบตู้เนี่ยนะ ส่วนคนดีเนี่ย น่าจะเหงาหน่อยนะฟาร์มตังก็ยากนะเฮ้ แต่ว่านะฮะก็สามารถทำได้นะมันจะมีวิธีการฟาร์มตังแบบคนดีอยู่นะวิธีการฟาร์มอย่างแรกเลยนะถ้าจะเป็นคนดีนะแบบไม่ให้อย่างเนี้ยมันติดลบใช่ไหม เราต้องฟาร์มตรงเนี้ยเยอะๆนะครับเนี่ยเยอะๆเลยนะไอ้ข้าวตรงเนี้ยเยอะๆแล้วก็ไปแล้วก็ไปทุบได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการหักลบกันเองนะครับผมอืมนั่นแหละนะครับถ้าเป็นคนดีนะครับและอยากได้ตังค์เยอะๆก็ต้องทำแบบนี้นะครับนี่ตีดูนะ ประมาณนี้ นี่ครับแล้วก็เก็บเห็นไหมลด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 เห็นไหม แต่ถ้าเราฟาร์มมาเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะติดลบมันมันก็จะแบบว่าไม่ไม่ไม่ติดลบนะเนี่ยไปกวาดขยะสักพักหนึ่งแบบสักสองชั่วโมง เอ เอฟ เค ไว้สักสองสามชั่วโมงก็ได้มาสัก อาอาจจะเกือบหมื่นพันสองพันสามพันประมาณนั้นมั้งนะครับเออแล้วก็แล้วก็มาตี เอ ที เอ็ม นะครับก็ได้ตังค์แล้วนะครับผมแค่นี้แหละนะครับคนดีนะอาจจะยากหน่อยแต่ว่าไม่ติดลบแน่นอนนะครับเราแค่ฟาร์มค่าเราฟาร์มค่าความดีมาก่อนนะ บางคนจะแบบพี่ครับทำไมเราไม่แบบว่าไปฟาร์มแบบจนมันติดลบเลยซึ่งถ้ามันติดลบเนี่ย จะแก้คืนเนี่ยนานนะบางคนอาจจะเบื่อเลยว่าผมใช้วิธีในการแบบว่าให้ค่าความดีมันเยอะเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ จะทำโกคูใช่ไหม อย่างน้อยเนี่ยค่าความดีเนี่ยเราต้องอย่าให้มันต่ำกว่า หนึ่งพัน นะ เนี่ยนะ อย่าให้มันต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับ ผมก็พยายามเลี้ยงเอาไว้อย่าให้ต่ำอันนี้คือเพิ่งไปรีมาใหม่นะแต่ว่าพยายามอย่าให้มันต่ำกว่า หนึ่งพัน แต่ว่าถ้าถ้ามันเกิน หนึ่งพัน นั่นถือว่าเป็นกำไรของเรานะก็สามารถไปตีตรงตีตู้เลยนะเนี่ย แต่ว่าอย่าให้ต่ำ หนึ่งพัน นะนะครับ เพราะว่าเวลาแบบว่าได้ตังมาปุ๊บใช่ไหมแบบแบบเอ้ยตีแบบตังครบแล้วว่ะหันมาปุ๊บมันติดลบเป็นแสนอะไรเงี้ยโอ้โหไปแก้อีกนานเลยนะ <laughs> ก็นะครับอืมค่อยๆทำไปนะหลับ หลับ ก็ค่อยๆทำนะสลับไปเรื่อยนะกวาดพื้นมั่งเตะตู้มั่งกวาดพื้นมั่งเตะตู้มั่งให้แบบว่าให้มัน ให้มันหักล้างกันเองนะครับนี่คือวิธีการเป็นนี่คือการฟาร์มของคนดีนะส่วนคนชั่วเนี่ยนะครับก็ง่ายๆครับไปนั่ง เอ เอฟ เค ตู้เอานะตีตู้แม่งเลยเนี่ยง่ายๆว่าเราไม่ต้องการความดีอยู่แล้วเราก็ต้องการติดลบเหมือนเดียวเนาะแต่ส่วนมากเนี่ยของในเกมนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ค่าความดีเป็นส่วนใหญ่นะทั้งตำรวจครูโกคูอะไรเงี้ย นะครับค่าความดีเนี่ยผมว่าจำเป็นนะในในอัปเดตนี้นะอนาคตไม่รู้แต่ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ย นะใช้ค่าความดีค่อนข้างเยอะเนี่ยนี่คือกูวิ่งมาอ่ะกูยังไม่เจอลูกแก้วเลยวะเนี่ย <laughs> นี่กูวิ่งวนมาสักพักกันนะเออมันจริงอ่ะถ้าจะวิ่งตามหาอย่างเงี้ยมัน drop คือถ้าดวงเรามันไม่มีเนี่ยเนี่ยอาจจะไปเกิดข้างในนู่นเลยนะไม่ก็เกิดไม่ก็เกิดซ่องนั้นก็ได้นะคือวิ่งหาอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบดวงซวยมันมันไม่เกิดแบบตรงข้างๆเราก็ผมว่าไปฟาร์มตู้ เอ ที เอ็ม มันจะไวกว่านะแล้วก็รอมันเกิดใหม่นั่นง่ายดีนะ เออแค่นั้นแหละนะวิธีการฟาร์มมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ขยันเล่นนะคำนี้ใช้ทุกเกมขยันเล่น ไม่ใช่แม่งเข้ามาหนึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยของฟู ตายลบเกมทิ้งอ่ะไม่เล่นมึงหรอกงั้นนะ <laughs> ไม่มีใครเล่นมึงหรอกอย่างนั้นอ่ะนะทุกอย่างต้องมีการแบบ เรื่อยๆนะเรื่อยๆมันไม่มีใครฟาร์มแบบ หนึ่งชั่วโมงตังเป็นล้านหรอกดูดูมันจะเติมอ่ะนะเออเนี่ย ดูแบบอะไรพามาฟาร์มของกันซึ่งของที่ผมฟาร์มมาเมื่อวานเนี่ยก็ค่อนข้างนี้นะครับนี่ผมขาดดราก้อนบอลแค่แหละไอ้ลูกที่สามนะครับคือเนี่ยผมมีหนึ่ง เอ่อสองนะสามไม่มีนะ <laughs> นะครับอันนี้สี่ห้าหกเจ็ดนะครับครบแล้วขาดแค่สามผมหา หายังไงก็หาไม่ได้นะแม่งหาโคตรยากเลยนะ <laughs> ลูกที่สามเนี่ยดูลูกที่หนึ่งกูมีแปดลูกเนี่ยคือแบบไม่ใช่เจ็ดลูกใช่ไหมเนี่ยเอาอันนี้ไปแทนเลยไหม ได้ปะวะ <laughs> ไม่น่าได้นะเนี่ยดราก้อนบอลเนี่ยขาดลูกเดียวหางก็มีแล้วนะครับแล้วก็พวกเงินหรือข้าวหัวเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะมันก็ค่อนข้างจะหา อ่านานพอสมควรนะทั้งที่อย่างแรกก็คือจุด drop ของนะครับซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ มันมันเยอะมากจริงๆนะเนี่ยคือผมจะขึ้นภาพให้ตามนี้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆขึ้นให้แล้วกันซึ่งที่ขึ้นให้เนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะเออมันยังมีอีกเยอะเลยนะจุดที่มันเกิดนะ โอเคก็ อันนี้ก็น่าจะขึ้นภาพหมดแล้วนะตามนี้นะครับนะก็จุดเกิดเนี่ยนะครับที่ผมไม่ถ่ายไว้ก็คือตรงนี้นี่ ต้นไม้สี่ต้นเนี่ยก็มีโอกาสเกิดนะครับผม หน้าร้านตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสเกิดนะครับ ตรงนั้นก็มีโอกาสเกิดนะครับถังขยะที่น่าถ่ายไปแล้วนะ เอ่อ ในโรงเรียนนะ น่าจะทุกห้องเลยนะก็มีโอกาสเกิดนะครับแต่ตาต้นตาต้นไม้ประมาณเนี้ย คือมันเกิดได้หมดเลยนะ เออเนี่ยเผื่อมันเกิดตรงนี้ด้วยแต่ว่าผมไม่เคยเจอตรงนี้นะเลยว่าไม่รู้มันเกิดนี้หรือเปล่านะแต่แต่ตรงนี้ไม่เคยเจอนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเคยเจออยู่นะครับ ในวัดเนี่ยยังไม่เคยเจอนะ ตรงขอบขอบนี้ก็ยังไม่เคยเจอนะแต่เจอแค่แบบว่าโซนประมาณนี้นะครับไอ้ลูกแบบลูกแก้วแบบอ่าลูก item อะนะครับ ประมาณนี้นะก็โอกาสเกิดก็ห้าไม่ใช่โอกาสเกิดเวลาเกิดก็ห้านาทีนะหายสองนาทีนะ ประมาณนี้นะครับ มาเราไปเดินเล่นกันสักหน่อยละกันนะคนดูเปลี่ยนตัวละครเลย ไปเดินเล่นกันสักหน่อยละกันนะครับ ก็ผมน่าจะ เอ่อ ร้อยคนตอนเช้า แหมวัยรุ่น สิบสี่อ่านี่รายการเซิร์ฟแรก นั่งเล่นทั้งหน่อยนั่งเล่นทั้งหน่อยมีตังสองพันนะเออเดี๋ยวไปหาแบบ ไปหาจิบคาเฟ่ให้หน่อยแล้วกันโอ้โหเฮียอะไรมาสามร้อย อะไรมันสามร้อยคิวเลยวะนะคุณดู พวกมึงนี่แบบว่าไม่คิดทำหาใช่ไหมชีวิตเนี่ย ค่าความดีสองพันแต่ค่าไปสาแต่ค่าไปสามร้อย เหลือจะเชื่อนะ เออ อะไร แค้นกันชาติก่อนเฮ้ย แต่เองเกณฑ์กว่าอะไรวะนะ <laughs> อะไรวะนะ ไอ้สวัสดีครับ โอ้ยคนนี้มีตำรวจด้วยวะ สวัสดีครับ ขอสั่งน้ำหน่อยครับสวัสดีครับสุดหล่อขอสั่งน้ำหน่อยครับหล่ออะไรได้นะหล่อขอสั่งน้ำหน่อยครับมาเนี่ย หล่อนะครับ เฮ้ยสุดหล่อ สุดหล่อพี่ขอน้ำหน่อยพี่พี่ชายเห็นกูไหมเนี่ยพี่ชาย เออใช่เห็นกูพี่ชายเฮ้ย พี่ชาย พี่ชายเห็นกูไหมเนี่ยพี่พี่ชาย อยู่น้ำพี่พี่ชายเฮ้ยเห็นหน้ากูไหมเนี่ยเอาช่างแม่กูไปแล้วไปเดินเล่นดีกว่า แม่งเอ้ยไม่สนใจเลยว่ะ หาซื้อตรงนี้ก็ได้วะ ทำไร กูไม่ได้เปิด พี พี ทำอะไร <laughs> มึงทำอะไร <laughs> มึงทำอะไรเพื่อน อันนี้ตีมเหรอ โอ้น่าสนใจ อืม อะไรสุดรอ คุณหล่อว่าไงครับ ผมไม่เปิด พี พี นะคุณดู ยำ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 ไอ้ข้างนอกมึงอะไรกันวะน่ะมันนัวอะไรกันข้างนอกอะมันจูบปับปุบปับเอ้ยเอ้ยเปิดไมค์เหรอพี่ขอฟังด้วยดิ
สัตว์
เอาจะฟังเปิดไมค์ยังอะเอาเดี๋ยวใครเปิดไมค์เมื่อกี้ ฮัลโหล เอาจะฟังต่อนี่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 
อืม
<laughs>
งานพ่อ
ทุบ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 ตบตบนี่อะตบตบตบ
ยาก็ต้องมีวันหมดเนี่ยยาควยมีที่สัตว์
อือเอาดิพี่ พี่ว่าไงผมว่ากันแหละ <laughs>
อ่าไอเชนี่ต่อ พ่อมึงอะ
เสียดายคนเปิดใหม่มันไม่ค่อยมีนะคนดู <laughs> เฮ้ยชอบอ่ะผมชอบตำรวจนะตำรวจเวลาแบบแอนิเมชันเวลาทุบมันเท่ดีผมชอบนะ ยืนมองเลย
อ่าควย
เฮ้ยผมรำคาญข้างบนหัวว่ะผมไม่น่ากดผมไม่น่ากดไอ้นี่เลยกดสั่งเลยผมขอรีก่อนนะ ผมผมว่าผมอยากจะอัดคลิปตอนช่วงที่แบบว่าคนเล่นเยอะๆนะแต่เย็นๆแต่ว่าตอนเย็นผมไม่ว่างไงเออ ว่างแค่ตอนเช้าๆอะไรเงี้ยอัดคลิปได้นะ ไอ้คลิปนี่นี่หว่าที่มันเอ้ไอ้นี่มันเสิร์ฟคาเฟ่เมื่อกี้นี่หว่า น่าโดน เอ้า อยู่ไหนกันนะ อ๋อนี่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  <laughs> ไปนั่งฟังต่อนั่งฟังต่อนั่งฟังต่อ
อุ้ย
เอาเดี๋ยว
ขอโทษครับพี่ผมจะ
What the hell
อ่า
เฮ้ยเปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่ ติดตามชีวิตวัยรุ่นเปิดไมค์คนเดียวคนเดียวในเซิร์ฟติดตามชีวิตวัยรุ่น ซื้อขนมซื้อขนมซื้อขนมกินรอ เอาว่ะใช้ใช้ไม้คู่แล้วว่ะเปลี่ยนเปลี่ยนทุบทุบตีตีตี
อยู่ดิ่งนี่รัก
เฮ้ยอะไรอ่ะแมวแซลมอน เชี่ยโอเคก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับคนดูนะไว้เจอกันคลิปหน้านะกูแจมด้วยเลยอืมอืมอืมตบสองตบสอง
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ป้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล